ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำโอว์เพลิงนะครับหรือว่า ทำนบโอว์เพลิงนะครับซึ่ง ข้อมูลเดิมเนี่ยนะครับบอกว่าตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลปรือใหญ่อำเภอขุขันธ์นะครับแต่ว่า ผมค้นดูข้อมูลใหม่นะครับว่า เป็น อ่างเก็บน้ำซึ่งตั้งอยู่ในเขตของบ้านกันทรอมน้อยแล้วก็ขึ้นอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลอันไหนถูกต้องนะครับเอาเป็นว่าผมไม่ใช่คน พื้นที่ทางนี้นะครับผมมาเที่ยวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศก็แล้วกันนะครับว่า บรรยากาศของ ทำนบโอว์เพลิงหรือว่าอ่างเก็บน้ำโอว์เพลิงนั้นจะเป็นอย่างไรกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ